ใกล้ sold out แล้วปาร์ตี้วันเกิดสุด exclusive ของแพทริก ณัฐวัฒน์พร้อมหรือยังกับปาร์ตี้วันเกิดสุดพิเศษของหนุ่มน้อยสุดฮอตแพทริก ณัฐวัฒน์ ฟิงเลอร์ ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเตรียมบินกลับประเทศไทย เพื่อมาร่วมฉลองวันเกิดกับเหล่าแฟนคลับอย่างใกล้ชิดใน A Magical Night Patrick ยี่สิบ ที เอช Birthday Party ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Center Point Studio Thailand โดยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาเป็นวันที่เหล่าเจ้าปลาดาวทั้งหลายรอพร้อมใจกันตื่นเช้ายกด้อม เพราะเป็นวันกดบัตรวันแรกซึ่งบอกเลยว่าเปิดขายบัตรตั้งแต่นาทีแรกบัตรนั่งก็หมดเกลี้ยง ส่วนแฟนๆ ที่เหลือจึงต้องเปิดศึกแย่งชิงบัตรยืนกันแทน สำหรับงานปาร์ตี้ของแพทริกปีนี้จะสนุกจัดเต็ม และอบอุ่นแค่ไหนกดบัตรแล้วมาเจอกันได้ในงาน A Magical Night Patrick ยี่สิบ ที เอช Birthday Party โดยแฟนๆ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Instagram TikTok X ของ Inten Official และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อินเทนออฟฟิเชียล ดอท คอม